อ้าวเมืองหนังคายอ้อนะครับนี่เพิ่งออกมาจากโรงหนังเนาะ
ครับผมก็ออกมาครับ
ถามตรงๆถามจริงๆเมืองหนังคายอ้อเราเป็นยังไงครับคุณแม่ครับ
โอ้บอกได้คำเดียวอ่ะบอลเฮ็ดสุดค่ะ บอกเลยว่าเท่านั้นจ้ะสุดอีหลี
มวน
มวนทั้งมวนมวน น้ำตามีช่วงน้ำตาออกความ
มักฉากไหนครับ
บอกได้ทุกฉากเลยค่ะว่าสมบูรณ์แบบคือแนว เข้าใจ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายพร้อมสุดๆทุกอย่างร่วม บอกว่าสุดค่ะบอเฮ็ดคัก
นั่นเอาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเมืองเราเป็นยังไงครับ
มันเป็นความเชื่อบวกกับท่านสมัยบอก
โอ้
มันบ่ว่างมง่ายเด้ มันมีความทันสมัยความน้ำเด้
ครับ
ครับ เข้าใจการผูกเนื้อเรื่องดีขนาดเลยครับ มาตรฐานมันบ่ได้ว่างมง่ายเด้ แต่ว่ามันเป็นการซ่อนเงื่อนอยู่
น่า
สุดยอดสุดยอดครับครับ
มีอะไรซ่อนเงื่อน มียังสิอยากจะฝากไปถึงคนที่บ่ทันได้เบิ่งนะครับ
คนท่านได้เบิ้งนี่ต้องมาเบิ้งโดยกับตัวเอง
นี่
ครับ อย่าไปเชื่อผู้อื่น
นี่ครับคายอ้อครับ รีบเข้าไปเบิ่งอย่าเชื่อจนกว่าสิได้เบิ่งครับ